เดี๋ยวไปสอนกุ้งเบิ่งมันสิมีบ่ ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งว่ามันมีบ่ ขาว ไม่มีสักตัวเลย เดี๋ยวลงไปดูก่อนเลย ตัวใหญ่ ได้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  มีมี เดี๋ยวไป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  ตะกร้าขึ้น กุ้งทั้งกุ้งทั้งหอย โอ้ได้ได้ได้ นี่ นี่ กุ้งตัวใหญ่ป๊าดใหญ่จริงๆนะเนี่ยเมื่อกี้มันมันกระโดดออก กุ้งตัวใหญ่นะเดี๋ยวเดี๋ยวหา แค่เริ่มต้น <laughs> ทั้งกุ้งทั้งปู ว้าว กุ้งตัวใหญ่จริง เอาตะกร้า โดดไปด้วย เอาตะกร้ามาด้วย โอ้ มันจะตัวใหญ่ ว้ากุ้งโอ้ กุ้งกุ้ง โอ้โห เดี๋ยว เยอะอยู่มีแต่ตัวใหญ่นี่ เก็บออก หอย หอยจูบก็มี เดี๋ยวเราค่อยเลือกเนาะ
อืม
เออเพราะว่า เดี๋ยวเราไปช้อนอยู่ตรงหญ้าเขียว หอยจูบหอยจูบ อ้วนทอดอร่อย เนี่ยปูอ่อนทั้งนั้นน่ะนี่
อืม
เดี๋ยวเราเดินตรงไปตรงนั้นน่ะสักหน่อย
อืมตัวละหงายท้องเลย
เออ เยอะมากเลย กุ้งกำลังตัวใหญ่ อืม เนี่ย
De der øh, rejer, dem kan man da godt koge, kan man ikke?
เออโย Vi kan godt bruge og spise samme salat
Ja. Ja.
sådan
Du har godt nok brugt mange rejer og sådan muslinger og krabber.
Ja.
Ja.
Jeg bor tæt ved noget ferskvand, og der er mine børn, de har tit været ude og fange øh, rejer
Ja.
sammen med deres skole, og så har de taget tilbage til skolen og kogt dem og spist dem.
Mm.
Ja,
Hvorhen?
jamen det er på Fyn.
Og på Fyn.
Jo.
Ja.
Det er langt væk. ชายทะเลออฮุส เดนมาร์ก หน้าร้อนหาปลา หาหอย หากุ้ง หาปูกัน ชายทะเล ชายทะเล ชายทะเล
พูดป๊าดพี่น้องทั้งหอยทั้งกุ้งมึงเด้อเดี๋ยวจังเลือกเนาะหลายคักหลายแหน่มึงกุ้งไม่ตัวใหญ่ เด้อ ยิน ฮะ แล้วปูอ่อน เดี๋ยวค่อยเลือกพี่น้อง เมื่อยเว้ย เนี่ยปูตัวเนี้ย ทอดอร่อย ปูอ่อน
อืม
เออแซ่บ มึงดูกุ้งกุ้งมีแต่ตัวใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะเลือกกัน เดี๋ยวจะค่อยสิเลือกไว้สอนก่อนเดี๋ยวมันสิหนาว นี่ ได้ปูเนี่ย ปูอ่อนไปทอด กินกับน้ำจิ้มเนาะแต่แซ่บสุดยอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวหอยจูบนี่ไป โอ้ยป้าแอลเป็นคนเก็บ <laughs> ว่ามันมีหลานมานำ <laughs> มียายมาตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวค่อยเลือกเนาะ มายืนตรงนี้ดิแดดมันส่อง กุ้งว้าดเบิ่ง พี่น้องนี่จะตัวใหญ่เนาะ นี่ แดดออก กุ้ง เบิ้งกุ้งไหม อันนี้ไม่ได้กุ้งกับหอยเลยพี่น้อง
เออ อู้เยอะเลย
เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย ได้ปูด้วย เดี๋ยวเราไปเลือกกัน กระตานี่ใส่ทั้งเก็บเพชรทั้งสอนกุ้งเด้อพี่น้อง
แล้วก็อาชีพ
อาชีพ กุ้งเยอะมากกุ้งกำลังขึ้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นเยอะ มีแต่ตัวใหญ่ ไงครับพี่น้อง เป็นบ่อนี่ปูกุ้ง ไปบันนี่เดี๋ยวไปเลือกออกเด้อ
หลังจะมาเอามั่ง
เอาหอยหอยจูบลูกใหญ่ๆ
แล้วหอยหอยไอ้นี่กินได้ไหมน่ะ
ก็อยู่ไปสิ ก็ <coughs> ก็ก็กินได้ กินได้ทั้งนั้น
เนี่ย
เหมือนคล้ายๆหอยขมเลยเนาะ
แหละทั้งหอย อืม
เนี่ยตะแกรงแบบเนี้ย
อืม
อืม อย่างเงี้ยเอาไปเลย พกไปเลย
สองร้อยเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยเอาไหม
เยี่ยม นั่นแหละพกไป
โอ้โห
พกไปกลางทะเลอะพกไปด้วย
เนี่ย ก็ไปซื้อมามันแพงทีนี้ถ้าไปซื้อสแกนนะหาร้อยอยู่มีมีก้านมันด้วย
อือหือ อือหือ
ซื้อสักอันเอาไว้ประจำหากินหน้าร้อน
อืมมันมีแต่หน้าร้อนใช่ไหม
เออ เนี่ยหน้าร้อนหาไปเถอะ
เนี่ย
เยอะแยะ อืม
เอาไหมขายต่อให้ยังไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ยเนี่ย
เออ
โอ้ยังยังยังไม่เอา
ป้ายยังอยู่ เออไม่มันไม่มีขายทั่วไปหรอก
เออใช่ แฟนก็ไม่ค่อยได้คอยให้หากินนักนะ วันนั้นไปเก็บไอ้นั้นมาไอ้เขาเรียกหอยอะไรหอยแมงภู่
อืมหอยแมงภู่
ประมาณตั้งสองโลได้มั้งตัวยังใหญ่เลยหอยแมงภู่
เท่าไหร่ เออ เออ
ที่ไหนก็มีเยอะแยะ
เขาบอกอย่ากินอย่ากินเดี๋ยวท้องเสีย
โอ้ยกินได้
เขาไม่ให้เขาไม่ให้
ไม่ต้องเอามาแช่น้ำก่อน
เขาไม่ให้เก็บ กินนะเห็ด
กินได้ แช่น้ำคืนนึง
เพื่อนเอามาให้เห็ดแต่นะ
ดูปูมันกัด จะเอาหอยขมไปต้มอันนี้เน่าทิ้ง จิ้มน้ำพริกผัดผงกะหรี่อร่อยเออ
นี่แกเน่า
ผัดผงกะหรี่อร่อย
อุ้ยเอา
โอ้แม่ค้าปูน้อยหนีบมือ
โอ้ยตัวใหญ่
ก็จะได้โยน ลูกเล็กๆอ่ะลงน้ำไงลูกสาวชอบชอบเนี่ยไอ้หอย หอยขมเนี่ย มันอร่อย
ตอนนี้แยกแล้ว
อืม
แยกปูหอยปลาแล้ว